ไม่รู้ได้ยินหรือเปล่านะ นี่นะครับนี่รอเลยนี่ช่างคนไทยเก่งครับนี่ฮะเป็นตัวนี้ผมแถมให้ผมว่าทรงนี้สวยปี 2023 เลยนะครับเครื่องยนต์ ตัวใหม่นะครับเครื่องมืออยู่ครบนะครับแม่แรงอยู่เบาะซ้ายขอขายอยู่ที่ 315,000 บาท สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมนะครับที่ติดตามเป็นต่อออโต้นะครับวันนี้มาในแนวสบายๆกันหน่อยครับวันนี้วันอาทิตย์นะฮะก็ต้องบอกว่าหลังสงกรานต์มานะครับก็มีรถใหม่ๆเข้ามาหลากหลายคันหลากหลายรุ่นนะครับวันนี้นะครับผมเอาใจสายซิ่งอีกสักคันแล้วกันนะครับสำหรับ Toyota Vios นะฮะนานๆจะได้รถปีใหม่ๆทรงสวยๆมานะครับคันนี้เป็น Toyota Vios นะครับโฉมเรียกว่าสุดท้ายแล้วแหละนะครับเป็นตัว Minor Change นะปี 2017 นะครับเพราะว่า 2016-17 เนี่ยเขา Minor Change กันอีกรอบแล้วก็เปลี่ยนเครื่องยนต์นะฮะให้รองรับ E85 ได้นะครับเรื่องความประหยัดนี่หายห่วงเลยแล้วก็คันนี้นะครับต้องบอกว่าจัดทรงแต่งมีของนะรถมีของก็ถือว่าสีสวยด้วยนะฮะผมชอบสีมากเลยนะด้วยความที่สีออกแดงของ Vios เนี่ยนะครับเขาจะดูไม่สดมากนะครับดูมีความเรียกว่าขรึมๆหน่อยนะฮะเวลาที่ขับไม่ว่าจะเป็นวัยรุ่นวัยทำงานอะไรต่างๆขับได้นะครับไม่ฉูดฉาดมากนะคันนี้จะทรงมาอย่างที่บอกไปนะครับในเรื่องของหน้าตาก็ต้องบอกว่าเป็นหน้าตาแบบนี้ทุกเจนทุกรุ่นนะครับก็คือทั้งตั้งแต่อัลติสมาจนแคมรี่หรือว่าจะเป็น Vios นะมีกลิ่นอายเดียวกันหมดเลยนะครับหน้าตาดูหล่อเหลาครับก็เนี่ยออกแบบใหม่นะกระจังหน้าผมว่าสวยนะดูนี่มีความเป็น V shape ด้วยนะครับนี่โลโก้ Toyota ขนาดใหญ่อยู่ด้านหน้านะครับ คันนี้นะครับต้องบอกท่านผู้ชมว่าโหลดอยู่ประมาณนิ้วครึ่งนะครับต้องบอกว่าพอดีเพราะว่าถ้าเตี้ยกว่านี้นะครับก็จะขับยากหน่อยนะครับแต่ถ้า standard เลยนะฮะมันก็จะทรงไม่สวยนะครับเพราะคันนี้เองมีสเกิร์ตให้นะฮะ ล้อนะครับเป็นขอบ15 นิ้วนะครับ RE 30นะฮะของ Ford ก็ถือว่าสี ทองสีน้ำตาลไหมเนี่ยนะคือลายนี้ฮิตมากนะครับหล่อเลยนะครับพร้อมยางใหม่นะยางก็ถือว่าหนาๆเลยแล้วก็ 195 55 15 คือส่วนใหญ่ก็จะมี 185 195 นี่แหละนะครับพอดีนะครับของ Marshall ปี 2023 เลยนะครับถือว่าใช้ได้ยาวๆแน่นอนนะครับมีประกับเบรกมาให้เห็นไหมสีน้ำเงินน้ำเงินนิดนึงนะครับนี่ดูหล่อขึ้นมาเลยนะตัดกันแดงน้ำเงิน <laughs> ประมาณนี้มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะครับอย่างที่บอกมีสเกิร์ตเห็นไหมสเกิร์ตด้านล่างนี่แอบมานิดนึงนะครับมีความเขาเรียกว่ามีมิตินะเห็นไหมเขาจะไม่แบบเรียบๆไปเลยเขาจะมีแถบดำนะในทุกชิ้นนะครับก็ถือว่าเป็นสำนักที่ออกแบบสเกิร์ตได้สวยนะครับมีกันศาสตร์นะครับอันนี้ผมไม่ได้แกะออกเพราะว่ายังสวยอยู่นี่ มาดูด้านหลังนะมาดูด้านหลังขยับมานิดนึงก็จะเห็นสเกิร์ต ด้านหลังที่ ผมว่าทรงนี้สวยนะเห็นไหมเขาจะไม่ครอบไปทั้งชิ้นนะฮะเห็นไหมเขาจะมีการเล่นลายนี่ผมชอบเลยไฟทับทิมด้านล่างสวยเลย แล้วก็รุ่นนี้นะครับเป็นไฟ LED แล้วด้วยของทาง Toyota นะครับ ออกแบบมาได้สวยนะฮะใช้ได้นี่เห็นไหมสปอยเลอร์หลังเนี่ยเล็กๆอย่างเงี้ยนะ นี่ก็จะมีขอบยางตรงนี้ให้ดูว่ามีความมีมิติของตัวรถคือแดงดำมาตัดกันมันดูหล่ออยู่แล้วนะครับเนี่ย S Sport นะครับ นี่สำนักนี้ใช้ได้ผมเคยเห็นหลายรุ่นที่เขาเอาไปใส่ก็ถือว่าดูดีนะครับมีเซ็นเซอร์ถอยให้นะแล้วก็ท่อนะครับท่อสแตนเลสมีมาให้ขออนุญาตสตาร์ทเลยนะเดี๋ยวสตาร์ทหน่อย ไม่รู้ได้ยินหรือเปล่านะ นี่ความ เป็นรถเขาเรียกว่า วัยรุ่น <laughs> สายซิ่งสายหล่อเนี่ยนะฮะต้องเสียงต้องมาด้วยนะครับนอกจากตัวรถแล้วก็ต้องกระหึ่มนิดนึงนะครับแต่ไม่ดังมากนะผมว่ารับได้นะครับสีสวยนะครับเสมอทุกชิ้นนะท่านผู้ชมลองสังเกตดูนะถ้าเป็นรถสีออกแนวนี้บางทีถ้าไปทำสีใหม่หรือมีการเก็บงานมา ชิ้นงานจะไม่เสมอกันนะเท่าที่เคยเจออันนี้เป็นพลาสติกอันนี้เป็นเหล็กอย่างเงี้ยเวลาทำแล้วสีมันจะเหลื่อมๆกันหน่อยใช่ไหมมันเสมอกันหมดเลยคือต้องบอกว่าใครที่หา Vios อยู่นะครับคือโฉมเนี้ยเรียกได้ว่าสุดท้ายแล้วนะครับเพราะว่าต่อจากนี้เขาเลิกผลิต Vios ไปแล้วเขาเอา Yaris Ativ มาทำตลาดแทนนะครับผมเสียดายในเรื่องของเครื่องยนต์เพราะว่า Yaris เองเป็นเครื่องยนต์ 1,200 ซีซีนะครับเป็นเครื่องยนต์ 1,200 ซีซีบางทีในเรื่องของอัตราเร่งอะไรต่างๆผมว่ามันก็ยัง drop ไปนิดนึงสำหรับขับทางไกลนะ เอาว่าขับในเมืองก็โอเคขับในเมืองก็ประหยัดน้ำมันแต่ก็ในเรื่องของ เครื่อง 1,500 กับ 1,200 ผมว่าไม่ต่างกันเยอะนะครับอย่างคันนี้เองเป็นเครื่องยนต์ 1,500 ซีซี เติม E85 ได้ด้วยนะครับประหยัดน้ำมันแน่นอนนะมาดูภายในนะมาดูภายในกันหน่อย นี่โอ้โหหล่อเลยทีเดียวนะครับคือด้วยความที่ Vios โฉมนี้นะฮะเขา คือมีการเล่นลายผมว่าเล่นลวดลายเยอะนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเบาะเองนะเห็นไหมเบาะก็จะมีทำตารางมาเห็นไหมตารางหมากรุกหกเหลี่ยมมาเห็นไหม สวยเลยนะเพราะว่ามันไม่ดูเรียบๆไม่ดูแบบว่าเป็นผ้าชิ้นเดียวนะครับมีแถบมีอะไรมาให้เห็นไหมดูดีนะครับ นี่ รวมไปถึงนะคอนโซลเห็นไหมครับคอนโซลแผง คอนโซลด้านหน้าหรือว่าจะเป็นแผงประตูนะครับที่เป็น เขาเรียกว่าเป็นลาย ไทเทเนียมนะเป็นลายไทเทเนียมที่สีออกโอรสนิดนึงนะชมพูชมพูโอรส ทำให้รถเองก็ดูมีมิติมากขึ้นแล้วก็ดูตัดกันกับตัวสีดำอยู่พอสมควรเห็นไหมดูดีนะ พวงมาลัยอีกนิดนึงนะครับพวงมาลัยเนี่ยอันนี้พวงมาลัยเดิมมีแอร์แบ็กนะครับมีแอร์แบ็กแล้วก็ มี คือพวงมาลัยเดิมแหละนะครับจากโรงงานแต่เจ้าของเดิมเนี่ยนะครับเปลี่ยนพวงมาลัยนะเปลี่ยนพวงมาลัยถอดพวงมาลัยเดิมออกแล้วก็ใส่พวงมาลัยแต่งนะครับเป็นตัวนี้ผมแถมให้แต่ก็คือผมก็เลยใส่พวงมาลัยเดิมไว้เวลาที่ใครที่ชอบพวงมาลัย standard จากโรงงานก็มีให้นะครับแล้วก็เป็นพวงมาลัยแต่งก็มีให้นะครับเอาไว้ด้านหลังนะเอาไว้ด้านหลังให้นะครับ มาดูหน่อยว่าด้านหลังนี่นะครับรถไม่เคยติดแก๊สนะครับให้ดูนะฮะรถไม่เคยติดแก๊สไม่ได้เคยดมแก๊สมาก่อนนะครับก็ห้องเก็บของด้านหลังเนี่ยครับก็ดูกว้างแล้วก็ใส่ของได้เยอะอยู่แล้วนะครับตามแบบฉบับของโตโยต้าเขานะฮะนี่ยางอะไหล่ไม่เคยลงพื้นเลยนะครับ เครื่องมืออยู่ครบนะครับแม่แรงอยู่เบาะซ้ายนะฮะนี่ สีแต้มอะไรต่างๆอยู่ครบเลยนะอันนี้เป็นสีชมพูสวย <laughs> โฟมนะฮะทุกจุดอยู่ครบนะครับนี่ยังแน่นๆอยู่เลย แน่นอนว่าเดิมนะเอามาเล่าด้านหน้ากันต่อนะครับมาคุยกันเรื่องของภายในด้านหน้ากันนะครับด้านหน้าก็สิ่งที่เห็นได้ชัดที่เพิ่มเติมขึ้นมาก็คือมี Defi นะครับมีเกจวัดมาให้เดี๋ยวผมขออนุญาตสตาร์ทเลยแล้วกัน เปิดแอร์เย็นๆหน่อยนิดนึงนะครับนี่รอเลยนี่ ก็เป็นเกจวัดที่เขาต้องบอกว่าสายซิ่งเองก็นอกจากจะวัดการทำงานต่างๆของเครื่องยนต์ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเครื่องอุณหภูมิน้ำมันเครื่องระบบไฟหรือว่าจะเป็น temp อุณหภูมิอะไรต่างๆทั้งน้ำมันเครื่องทั้งหม้อน้ำหรือแม้แต่วัดโวลต์อะไรต่างๆเองก็มีให้ครบแล้วยังดูหล่อนะครับ <laughs> เวลาไปจอดติดไฟแดงจริงๆผมว่าอันเนี้ยเหตุผลหลักเลยนะที่ติดนะครับ <laughs> เอาว่าไปจอดติดไฟแดงหรือว่าจอดในกลุ่มในคลับอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็ดูหล่อดูไม่อายใครนะเนี่ยผมว่าสวยนะครับมีความเป็นสีออกน้ำเงินน้ำเงินหน่อยนะฮะเนี่ยเวลาเปิดไฟใครก็จะสว่างขึ้นมาประมาณนี้นะครับแล้วก็คันนี้มีการเขาเรียกว่าแมปกล่องมาแล้วนะครับของ Ultimate นะฮะ อันนี้ก็ลองวิ่งดูก็ใช้ได้นะ ถือว่า เครื่อง 1,500 2NR เขาแต่ก่อนเขาบอกมันแมปไม่ได้นะแต่ว่าหลังๆมาก็ช่างคนไทยเก่งครับนี่ฮะกล่อง Ultimate มีให้ก็จูนมาถือว่าดีเลยแหละนะครับใช้ได้ใช้ได้เลขไมล์คันนี้เนี่ยอยู่ที่ 148,000 กิโลนะครับรถปี 2017 ก็โดยประมาณก็ 7 ปีประมาณ 7 ปีนะครับก็ปีละ 20,000 กิโลถือว่าไม่เยอะนะในการใช้งานก็ถือว่าโดยเฉลี่ยปีละ 20,000 กิโลถือว่าปกติเลยนะครับนะประมาณนี้โอเคเลขไมล์นะเดี๋ยวไปดูเครื่องยนต์กันหน่อยนะครับเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องว่า เป็นยังไงนะครับคันนี้ก็เหมือนที่บอกฮะเดิมๆแต่งพอหล่อนะเจ้าของเขาก็ เป็นวัยรุ่นนะก็อยากจะส่งต่อความหล่อประมาณนี้นะครับ นะ ด้านหน้ามีใส่โช้คมาให้แล้วนะครับโช้คค้ำฝากระโปรงมาก็ดูแข็งแรงดีแล้วก็ผมว่ามันดูดีเพราะว่าเวลาเปิดขึ้นแล้วมัน มีโช้คเนี่ยมันถึงจะเป็นรถเตี้ยก็ควรจะมีให้เนาะนะฮะ เครื่องยนต์ตัวใหม่นะครับเป็นฝาขาวที่เราเรียกกันก็คือฝาขาวเป็นเครื่องยนต์ Dual VVTi นะครับก็แน่นอนฮะ VVTi ของ Toyota ก็เป็นระบบวาล์วแปรผันมาตั้งแต่ไหนแล้วนะครับ Dual ก็คือ เปิดทั้งฝั่ง ID ไอเสียนะครับมีระบบไฟฟ้าเข้ามาควบคุมนะฮะแล้วก็ Dual VVTi E อีกทีนึงก็จะมีควบคุมไอเพลาลูกเบี้ยวอะไรต่างๆเอาว่าท่านผู้ชมลองศึกษาดูนะครับแต่เอาว่าเครื่องยนต์ VVTi ตัวนี้สามารถรองรับ E85 ได้นะครับก็คือเป็นเครื่องฝาขาวยุคใหม่ของเขาแล้วบล็อกสุดท้ายของเขาแล้วนะครับ 2NR ก็ แรงพอสมควรนะครับ แรงม้าลดลง 1 ตัวนะฮะจากตัวเดิมที่ VVTi 109 แรงม้านะครับ แต่ตัวนี้ 108 แรงม้า ถามว่ามันทำไมมันลดลงก็ทำให้ช่วงระยะชักของกระบอกสูบอาจจะลดลงนิดนึง เพราะว่าต้องเติม E85 นะครับ เน้นความประหยัดด้วยนะฮะ <laughs> ถือว่าเพียงพอแล้วแหละนะครับ แต่ก่อนก็ 90 กว่าแรงม้ากันเอง ทุกวันนี้ก็100กว่าก็ถือว่ารับได้ แล้วยิ่งแมปกล้องนี่สุดยอดเลยนะฮะ ความเดิมไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับ ถือว่าสวยงามอยู่แล้วนะครับ แก้มข้างซ้ายขวาคานหน้าอะไรต่างๆ ถือว่าสวยงามนะครับ มาบอกราคากันหน่อยนะครับ มาบอกราคากันหน่อยสำหรับคันนี้ เล่าของแต่งนะของที่ให้มาเยอะอยู่พอสมควร แล้วก็จัดทรงมาสวยงามแล้วนะครับ วัยรุ่นวัยทำงานหรือแล้วแต่นะใครที่เคยอยากได้หรืออยากจะมีไว้สักคันนะครับ คันนี้นะต้องบอกว่ารถใหม่ก็ 600,000 กว่าบาทแล้วกันนะครับ ยังไม่รวมของแต่งอะไรต่างๆ คันนี้ปี 2017 นะฮะขอขายอยู่ที่ 315,000 บาทนะครับ
Wow.
315,000 บาทนะครับ ต้องบอกว่าประหยัดไปครึ่งๆนะครับ แต่ท่านผู้ชมหลายท่านก็จะบอกว่าเฮ้ยอย่าไปเปรียบเทียบสิรถใหม่กับรถมือ 2 มันเหมือนกัน ก็อย่างที่บอกครับรถใหม่กับรถมือ 2 ไม่เหมือนกัน ก็เช่นเดียวกันรถมือ 2 มันมีของแต่งมาให้ มันมีของที่เขาให้มาเนี่ยเอาว่าหลายตังค์แล้วกันนะครับ ทั้งแม็กทั้งล้อทั้งชุดแต่งนี่แหละดิฟฟี่อะไรต่างๆ ที่ให้มาก็เรียกได้ว่าราคาก็ไม่เบานะ ก็ถือว่าท่านผู้ชมที่หาอยู่ เป็นตัวเลือกหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวฝากเบอร์โทรไว้หน่อยนะ 0984414994 นะครับ 0984414994 ใครที่สนใจนะครับ โทรเข้ามาสอบถามได้เลยวันนี้ ผมเป็นต่อลาไปก่อน ฝากไว้ด้วยสำหรับ VIOS สวยๆ คันนี้ วันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีครับ